ท้องฟ้าแสนไกลหนทางจะยากเย็นเท่าไร แต่ใจ จะไปถึงดังฝัน ปลายทางที่ยังไกลห่าง ต้องเดินทางไกล เรี่ยวแรงยังพอมีให้ก้าวไป พลังใจสั่งให้ร่างกายไม่เดิน ใจพร้อมเผชิญ ความฝันไม่เกินหัวใจเราแม้ล้มลุกเท่าไรขวากน้ำทิ่มแทงหัวใจยังทน มาจะมา มาจะมา มา มาสู้ไปด้วยกันจับมือฉันแล้วมองขึ้นไป ความฝัน บนท้องฟ้าหมู่ดาวกว้างไกล ได้ไหม ขอแค่เธอนั้นเดินร่วมทางเคียงข้างฉัน เรานั้นจะท่องจักรวาลความฝันสวยงามคงอยู่ไม่ไกลออกไปแค่มีเธอ 'Cause you are, you are my universe.
If dream is like a maze, then it's amazing how far the goal awaits. I'll go and take it. Come to my universe, be like a rocket, no going backward. อุปสรรคอะไร be like an expert จะยากแค่ไหนก็มาเถอะมาเถอะมาเถอะ Take now step แม้จะหนาวจะเหน็บ I'll be on stage people come and step down ไม่กลับหลังหันถ้าไม่ถูก respect. Go beyond expect, that's what build to check. C O S to the M O S. People come and put an interest. Shout out เราทำสำเร็จ
แม้ล้มลุกเท่าไรขวากน้ำทิ่มแทงหัวใจยังทน มาจะมา มาจะมา มา มาสู้ไปด้วยกันจับมือฉันแล้วมองขึ้นไป ความฝัน บนท้องฟ้าหมู่ดาวกว้างไกล ได้ไหม ขอแค่เธอนั้นเดินร่วมทางเคียงข้างฉัน เรานั้นจะท่องจักรวาลความฝันสวยงามคงอยู่ไม่ไกลออกไปแค่มีเธอ 'Cause you are, you are my universe.
หลังจากโชว์มาแล้วรู้สึกไงบ้าง
เอาจริงๆก็แอบใจแป้วนิดนึงเพราะว่าต้องยอมรับเลยว่าคอมเมนต์เขาตรงจริง ๆ แต่ก็เข้าใจเพื่อความแบบมันก็ต้องพัฒนาอย่างเงี้ยก็เราก็ทำเต็มที่แล้วของเราแล้วจริงๆนะเวลานั้นได้แต่นำคำแนะนำมาปรับมาแก้ มาต่อยอด
ก็ทุกคนอย่าลืมฝากโหวตให้พวกเราด้วยนะคะ